สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์ครับ ที่ Channel One Man Show นะครับ ใน YouTube นะฮะ แล้วก็คนที่ตามมาจากเพจ One Man Show ด้วยครับ ก่อนจะดูคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ขอแค่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคอนเทนต์แล้วก็ใน Channel นี้ด้วยนะฮะ ยังไงก็คอมเมนต์กันได้ครับ ถูกใจหรือไม่ถูกใจหรืออยากจะให้มีข้อมูลอะไรมาในครั้งหน้าๆก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้มีประเด็นมาพูดคุยหลายอย่างเลย อาจจะมีเรื่องที่มันอาจจะหนักหัวหน่อยนะ แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้หนักเกินไป และคนที่เป็นแฟนบอลไทยก็รู้ไว้ก็ดีกว่าไม่รู้นะครับ ผมขอเริ่มจากเรื่องนี้ก่อนละกัน เป็นเรื่องระดับประเทศ เรื่องระดับชาติ เรื่องระดับโลก อันนี้เป็นภายในประเทศไทย ก็คือโควิด -19 เราคงทราบกันดีนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 แบบน่ากลัวมากนะครับ จุดเริ่มต้นจากทางสมุทรสาคร แล้วก็ทางสบคทางภาครัฐนะฮะ ได้ประชุมกับทางสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ประกาศมานะครับว่าไทยเรายังไม่มีการล็อกดาวน์นะครับ แต่ว่าจะยังแบ่งเป็นโซนระดับความเสี่ยงเป็น4สีนะครับ4สีก็อย่างที่ขึ้นภาพครับ ขอบคุณภาพจากกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับ ก็คือมีสีแดงคือพื้นที่ที่มีการควบคุมสูงสุด มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก สมุทรสาครเนี่ยมีผู้ติดเชื้อหลักพันกว่าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฟุตบอลทีมสมุทรสาครช่วงนี้จะต้องถูกเลื่อนแข่งออกไปเรื่อยๆก่อนจนกว่าจะควบคุมการแพร่ระบาดได้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆของทีมสมุทรสาคร และก็ทีมที่เจอสมุทรสาคร อย่างสัปดาห์นี้ไทยยูเนียนสมุทรสาครต้องเจอกับเกษตรศาสตร์ FC เลื่อนการแข่งขันไป และเชื่อว่าสัปดาห์ต่อๆไป ก็อาจจะต้องเลื่อนอีก ยังโชคดีหน่อยที่ว่ามีวันหยุดปีใหม่มาคั่นนะครับ หลังจากสัปดาห์นี้แล้วกลับมาเตะอีกทีนึงก็คือ 9 มกราคมเลย ก็อาจจะมีเวลาให้จัดการได้มากขึ้น แต่มันก็คงไม่ได้แบบ เร็วขนาดนั้นนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นพื้นที่ควบคุมนะครับ สีส้มคือจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเกิน 10 รายนะฮะ ก็จะมีพวกอย่างที่เห็นกันนะครับ กรุงเทพสมุทรสงคราม ราชบุรี นครปฐม อันนี้ก็ยังไม่ได้มีการห้ามแข่งขัน แต่ว่า ก็อาจจะต้องจัดการแข่งขันแบบปิดนะครับ สมาคมบอกไว้แล้วนะฮะว่าไม่ได้บังคับว่าทุกสนามจะต้องแข่งแบบปิด แต่ว่าก็เป็นข้อเสนอแนะว่าควรจะแข่งแบบปิดไหม เพราะอยากจะทำให้เกิดความสบายใจนะครับ สโมสรฟุตบอลหลายๆทีม ถึงแม้จะยังไม่มีการ สั่งประกาศออกมา แต่ว่าหลายๆสโมสรก็แสดงความสมัครใจเองนะครับ ว่าจะจัดการแข่งขันแบบปิดนะฮะ อย่างสมุทรปราการเนี่ยก็ออกตัวก่อนเลยนะครับว่ายังไม่ต้องมีการประกาศเขาก็บอกมาเองเลยว่าเนี่ยครับเกมที่เจอกับการท่าเรือวันอาทิตย์นี้ 6:30 น.เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยความห่วงใยก็เลยจะงดแฟนบอลเข้าชม แล้วก็มีสนามอื่นๆด้วยนะครับ ราชบุรีเองก็งดแฟนบอลเข้าชม ตอนนี้ผมเชื่อว่าแทบจะ น่าจะ 90% หรืออาจจะ 100% ละที่แต่ละทีมจะไม่ให้แฟนบอลเข้าชมนะครับเพื่อความสบายใจนะครับเพื่อเป็นการให้ความร่วมมือกับภาครัฐไม่ให้เกิดความเสี่ยงในวงการฟุตบอลที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่เชื้อ มีความเป็นกลุ่มเสี่ยงได้อีกนะครับอันนี้ก็ กันไว้ก่อนดีกว่าที่จะให้เกิดปัญหาแล้วค่อยมากังวลกันใหม่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะก็ต้องชื่นชมทุกทีมด้วยแม้ว่าจะมีผลกระทบเยอะกับเรื่องของรายได้ก็ตามนะครับ ก็จะเห็นว่ามีโซนสีเหลืองแล้วก็สีเขียวด้วยสีเขียวเนี่ยคือยังไม่มีผู้ติดเชื้อซึ่งจริงๆเนี่ยสามารถให้แฟนบอลเข้าชมได้ตามอัตราก็คือ 50% นะครับที่ประกาศก่อนหน้านี้แต่ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยน่าจะประมาณ 90-100% เลยแหละนะครับที่แต่ละทีมคงจะไม่มีการเปิดให้แฟนบอลเข้าอันนี้ก็เป็นการประชุมจากทางสมาคมนะครับยืนยันว่าทางสมาคมเนี่ยเขาไม่ได้มีการสั่งห้ามสโมสรไหนห้ามเอาแฟนบอลเข้าก็คือเน้นจากการประกาศของภาครัฐพื้นที่สีแดงเนี่ยจัดไม่ได้อยู่แล้วนะครับสีส้มเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะฮะซึ่งทุกทีมก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรคือเรื่องของโควิดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอีกเรื่องหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปสิ่งเนื้อหาอื่น เรื่องของการ แข่งขันปฏิทินที่จัดเอาไว้กรอบอย่างไทยลีกคือจะไปจบวันที่ 20 มีนาคม ทีนี้เนี่ยถ้าโปรแกรมแข่งไม่ได้สมมติว่ามีคู่อื่นๆที่ต้องเลื่อนไปอีกนะครับคือการเลื่อนโปรแกรมเนี่ยเขาไม่ได้เลื่อนตามพื้นที่เสี่ยงพื้นที่โซนนะฮะเขาจะเลื่อนตามสโมสรนั้นๆมีเจ้าหน้าที่ทีมหรือว่าบุคคลใดในทีมที่มี ประวัติการใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อมีความเสี่ยงหรือเปล่าอย่างเช่นสมุทรสาครเนี่ยที่ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปตั้งแต่แรกเลยก็เพราะว่า มีผู้ติดเชื้อในสมุทรสาครที่เป็นแม่ค้าขายของกินขายข้าวแกงอยู่หน้าสนามนะครับตรงนั้นเป็นจุดที่เสี่ยงก็เลยประกาศให้เลื่อนการแข่งขันคู่นั้นไปเป็นคู่แรกเลยเดี๋ยวผมสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ล่าสุดสมาคมประกาศเลื่อนการแข่งขันของคู่ไหนไปบ้างนะฮะก็จะมีไทยลีก คู่เดียวครับก็คือสุพรรณบุรีเจอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดคู่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดแต่เป็นเพราะว่าเชียงรายไม่พร้อมในการแข่งขันเนื่องจากเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากกาตาร์แล้วก็กักตัวเพิ่งออกมายังไม่ทันได้ซ้อมอะไรกันเลยนะครับจะมาเตะก็ค่อนข้างเสียเปรียบอันนี้ก็จะเลื่อนโปรแกรมออกไปส่วนที่2เนี่ยเลื่อนจากโควิดนะครับก็มีชัยนาทฮอร์นบิลพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดทางชัยนาทมีการเจอผู้ติดเชื้อด้วยไม่ใช่สโมสรนะหมายถึงคนในจังหวัดชัยนาทนะ แล้วก็สมุทรสาครนะครับอย่างที่บอกครับเจอกับเกษตรศาสตร์ FC อันนี้ก็เลื่อนไป น่าเป็นห่วงตรงที่ว่าแล้วถ้าเกิดระหว่างนี้ยังแข่งไม่ได้นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆ พอจะเอาโปรแกรมไปยัดในช่วงกลางสัปดาห์เตะทีๆเข้าโอเคนักเตะกรอบก็มีผลอย่างหนึ่งแต่ถ้าเตะไม่จบทันกรอบปฏิทินที่ตั้งไว้ปัญหาต่อมาคือเรื่องของสัญญาที่ทำไว้กับนักเตะสัญญาที่ทำไว้กับสปอนเซอร์นะครับรวมถึงส่วนอื่นๆอีกแม้กระทั่งตัวนักเตะบางทีมที่เซ็นนักเตะ import เข้ามาบางคนยังเดินทางไม่ถึงเมืองไทย หรือแม้แต่นักเตะไทยที่ต้องไปเล่นต่างประเทศนะครับอย่างชนาธิปสงกระสินธีราทรบุญมาทันต้องไปเจลีกหรือว่าสิทธิโชคพาโสที่กำลังจะไปคังโกชิมะยูไนเต็ดสมมุติว่าถ้าในแง่ร้ายโอกาสร้ายที่สุดโชคร้ายที่สุดเนี่ยเกิดมีการล็อกดาวน์ขึ้นมาอันนี้ผมไม่ได้แช่งนะครับอันนี้พูดไปตามเนื้อผ้าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นการเดินทางระหว่างประเทศมันจะมีปัญหา แล้วก็จะส่งผลไปอีกหลายๆ step เลยนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันก็กระทบแน่เรื่องของสปอนเซอร์ก็ทุกวันนี้ก็ลดลงไปเยอะอยู่แล้วมันก็จะยิ่งกระทบเข้าไปใหญ่นะครับแล้วอาจจะไม่ทัน20 มีนาคมก็เป็นได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของการลงทะเบียนนักเตะก็ยืนยันครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันตรงนี้ว่าคืออย่างนัดไทยลีกสัปดาห์ที่16เนี่ย ซึ่งจะต้องเตะวันเสาร์อาทิตย์นี้คู่ที่เลื่อนไปอย่างคู่ของสุพรรณเจอเชียงราย ถามว่าถ้าเกิดไม่ได้เตะสัปดาห์นี้ นักเตะที่ลงทะเบียน นะฮะต่างชาติหรือว่าที่การเปลี่ยน10คนเนี่ยคือต่างชาติ5คนนะครับนักเตะไทยรวมทั้งหมด10คนต่างชาติกับนักเตะไทยรวมทั้งหมด10คนเนี่ย สามารถจะเลื่อนตามโปรแกรมที่ถูกเลื่อนไปได้หรือไม่นะครับสมาคมก็บอกผมนะครับว่า ไม่ได้ครับเขายึดตาม fixture ยึดตามแมตช์สัปดาห์16ก็คือสัปดาห์16จะเลื่อนไปเตะเมื่อไหร่จะเลื่อนไปเตะ 2-3 เดือนหน้ามันก็คือนัดที่16เพราะฉะนั้นการลงทะเบียน ถ้าเป็นนัดที่16เนี่ยนัดต่อไปเนี่ยนะครับสำหรับไทยลีกนะหรือว่า T2 ก็จะเป็นนัดที่เท่าไหร่นัดที่18ได้ป่ะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะ ต้องลงทะเบียนก่อนเที่ยงคืนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเหมือนกันทั้งหมด อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับทีนี้ผมไปเรื่องอีกเรื่องนึงที่โอ้โหมีคนถามผมมาก็พอสมควรนะฮะทั้ง inbox ทั้งในคอมเมนต์ในเพจ Facebook นะครับคือเรื่องของกฎการยืมตัว คือ อันนี้ออกตัวอธิบายก่อนว่าไม่ได้มีการไปเจาะจงทีมไหนนักเตะคนใดนะครับหรือว่าจะเป็นการตัดสินว่าถูกหรือผิดเลยอันนี้บอกไปตาม กฎกติกาและก็ข้อมูลที่มันมีแต่จะไม่พูดถึงชื่อทีมนะครับ เราคงจะเห็นข่าวกันอยู่ทุกวันนะครับการโยกย้ายนักเตะมีการปล่อยให้ทีมนั้นทีมนี้ยืมตัวบางทีมยืมนักเตะ10กว่าคนบางทีมยืมนักเตะเกือบทั้งทีม จากสโมสรนู่นนี่นั่น อาจจะมีบางทีมที่ยืมจากสโมสรเดียวมา10กว่าคนก็มี ผมก็เลยถามไปทางคุณแชมป์กรวีคนทางซ้ายนะครับกรวีปริศนานาถกุลนะฮะซึ่งเป็นรองประธานจัดการแข่งขันของไทยลีกแล้วก็คนทางด้านขวาก็คือคุณโจพาทิตสุภพงศ์ซึ่งเป็นรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศของสมาคมซึ่งเขาจะชำนาญเรื่องของกฎกติกาของฟีฟ่านะครับเพราะว่าเคยทำงานกับทาง AFC แล้วก็รู้เรื่องกติกาเป็นอย่างดี ทั้งสองคนก็ยืนยันครับว่ากฎเรื่องของการยืมตัวมันมีอยู่ครับไม่ได้มีการอลุ่มอล่วยนะฮะ คือเป็นกฎฟีฟ่าใครจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่อาจจะมีวิธีการเลี่ยงบาลีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบ ควบคุมไม่ได้นะสำหรับสมาคม การยืมตัวนักเตะนะครับในแต่ละกรอบปฏิทิน Transfer Window 1 กรอบ 1 รอบปฏิทินเนี่ยสามารถยืมนักเตะได้ทั้งหมด 6 คนไม่เกินนี้ ไม่ว่าคุณจะไปยืมจากต่างประเทศ ยืมจากไทยลีกด้วยกันยืมจากที2ที3รวมแล้วทั้งสิ้นยืมได้ไม่เกิน 6 คน นะครับถ้าเกิดมีการยืมมากกว่า 6 คนจะเกิดอะไรขึ้น คือในการลงทะเบียน นักเตะเข้าไทยลีกเป็นระบบออนไลน์สโมสรเข้าเว็บไซต์ลงทะเบียนได้เลยกรอกเลยนะฮะ มันจะมีการ detect เอาไว้ ถ้าใส่ว่ายืมตัวครบ 6 คนแล้ว ไปใส่คนที่ 7 ปั๊บ ระบบมันจะปฏิเสธกลับมา คือลงทะเบียนไม่ได้ นะฮะเขาจะตั้งเอาไว้ 6 คน แล้วก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือการยืมตัวผู้เล่นจากสโมสรเดียวกัน ในลีกเดียวกันนะครับ สมมุติว่าทีม A อยู่ในไทยลีกเหมือนกับทีม B ทีม A จะไปยืมตัวนักเตะจากทีม B มา 4 คน อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ลงทะเบียนไม่ได้ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติของบ้านเรานะฮะ ก็คือมันมีวิธีเลี่ยงกันอยู่ วิธีการก็คืออย่างนี้ครับ สมมุติว่าสโมสร A อยากจะยืมนักเตะสโมสร B สัก 4-5 คนมันเกินโควต้าแล้วนะฮะ ในทีมเดียวกันเนี่ยในลีกเดียวกันเนี่ย วิธีการก็คือไปทำให้มันเกิดมีการโอนย้าย เป็นใบโอนย้ายกันเกิดขึ้น สมมุติว่ามีนักเตะคนหนึ่งนะครับทีม A จะปล่อยให้ทีม B ยืมตัวนะครับ แล้วมันเกินโควต้าการยืมตัวไม่เกิน 6 คน หรือว่าในทีมเดียวกันไม่เกิน 3 คนเนี่ยมาแล้วเนี่ย วิธีทำก็คือเขาก็จะ ทำให้เกิดเหมือนกับเป็นการซื้อขาย แต่ในทางความเป็นจริงไม่ได้มีการซื้อขายเกิดขึ้น การยืมตัวก็จะมีทั้งการ แบ่งจ่ายเงินเดือนคนละครึ่ง ส่งไปให้จ่ายเงินเดือนเต็มร้อย หรือว่าสโมสรที่ปล่อยไปเนี่ยจ่ายตัวค่าจ้างนักเตะ ค่ายืมตัวให้ในลักษณะสโมสรแบบพันธมิตร ทีมแม่ทีมพี่ทีมน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้วิธีการเขาก็จะส่งนักเตะเนี่ยสมมุติว่ามีสัญญากับทีม A อยู่ 2 ปี ส่งไปให้ทีม B ใช้งานในฤดูกาลนี้ เขาก็จะปรับเหมือนกับเป็น release ไปปล่อยไปนะครับ ปล่อยออกไปให้กับสโมสรหนึ่งแบบไม่ได้มีค่าตัว ทีนี้พอ เล่นจบซีซั่นกลับมาอยู่สโมสร A เนี่ยสัญญามัน run ตามเดิม ก็มาทำสัญญาช่วงต่อจากสัญญาที่มีอยู่ นี่คือวิธีการเลี่ยงบาลี ซึ่งผมก็ถามสมาคมว่าแบบนี้ผิดไหม สมาคมก็บอกมันเป็นเรื่องของระหว่างสองสโมสร เป็นเรื่องของการตกลงสัญญากันระหว่างนายจ้างลูกจ้างแล้วก็คู่ค้าคู่สัญญา ตรงนี้สมาคมก็ไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ ผมก็ถามไปอีกว่าแล้วสมาคมเห็นสัญญาของการเซ็นกันระหว่างสโมสรกับนักบอล ทั้งหมดหรือไม่ต้องมีการเซ็นรับรองจากสมาคมไหม ตรงนี้สมาคมก็บอกว่าสมาคมไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นนะครับ แต่ถามว่าเห็นไหมคือเห็นในบางหน่วยงานเช่นฝ่ายกฎหมาย เพื่อในกรณีที่มันอาจจะมีข้อพิพาทเกิดขึ้น มีการฟ้องร้องอะไรขึ้นก็จะได้ดูสัญญาตรงนั้นมาเปรียบเทียบนะครับ ว่าใครถูกใครผิดยังไงก็ตาม เพื่ออาจจะช่วยอำนวยความสะดวกในการที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายอะไรเกิดขึ้นนะครับ สัญญาเนี่ยสมาคมบอกว่ามันเป็นเรื่องของนายจ้างกับลูกจ้าง คุณจะไปเซ็นกันยังไง คุณจะเซ็นกันแบบไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องของระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างสโมสรกับนักเตะอันเนี้ย ทางสมาคมไม่เกี่ยวนะครับ มันเป็นเรื่องเหมือนกับเราเปิดบริษัทเราจ้างลูกจ้าง คือมันก็ไม่ได้มีหน่วยงาน มากำกับอะว่าเราเซ็นกันแบบไหนอะนะครับ แต่ถ้าจะไปฟ้องกรมแรงงานอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องอีกคนละเรื่องกันแล้วนะครับ อาจจะนอกเรื่องไป อ่ะเรื่องของการยืมตัวชัดเจนนะครับ มันก็เป็นทางปฏิบัติอะที่หลาย ๆ ทีมก็มีวิธีการเลี่ยงไป เราก็น่าจะเข้าใจกันนะครับว่ามันเป็นแบบนั้นแหละ นะฮะส่วนอีกหนึ่งเรื่องวันนี้พูดยาวหน่อยนะ ฟังกันนะครับ ผมว่าน่าจะได้ความรู้ด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นข้อมูลที่เราฟังครั้งนี้ก็คงจะไม่ต้องไปถาม ทุกๆคนในครั้งต่อๆไป เรื่องของการส่งนักเตะลงเล่น 1 คนเนี่ย มันจะมีกฎฟีฟ่าอยู่ ถ้าจำกันได้สมัยก่อนบุรีรัมย์เคยมีนักเตะชื่อว่าอังเดรโมลิชเป็นนักเตะบราซิล เขาเล่นให้กับสโมสรอื่นมา 2 ทีม แล้วก็มาเล่นให้กับบุรีรัมย์ในซีซั่นนั้นเป็นทีมที่ 3 คือตามกฎฟีฟ่าเขาจะมีกติกามีกฎอยู่ว่า นักเตะ1คนใน 1 รอบของซีซั่นเขาจะดูทุกลีกนะครับ สมมุติว่าเป็นปี 2020 ฤดูกาล 2020 ถ้าเล่นให้กับ ทีมต่างๆเนี่ยไม่สามารถย้ายทีมลงสนามได้เกิน 3 ทีม ถ้ามีทีมที่ 4 เกิดขึ้น นักเตะคนนั้นจะลงไม่ได้ นะครับ จะห้ามลงสนาม ผมไม่แน่ใจเรื่อง 3 หรือ 4 อะไรเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างนี้ให้ดูภาพง่ายๆ อย่างของไทยเรามีกวินธรรมสัจจนันท์ก่อนจะไปอยู่กับคอนซาโดเรซัปโปโรก็เคยอยู่กับ OH ลูเวน แต่ว่าตรงนั้นโชคดีหรือโชคดีในความโชคร้ายก็คือกวินเนี่ย ไม่ได้ลงเล่นให้กับ OH ลูเวน พอย้ายมาอยู่กับคอนซาโดเรซัปโปโรเขาไม่ได้ลงเล่นในเกมลีกได้เล่นแต่บอลถ้วยนะครับ แล้วพอย้ายมาเมืองไทยในรอบนี้ จะสังเกตว่าตลาดนักเตะของไทยลีกรอบนี้เปิดวันที่ 23 ธันวาแล้วก็ไปปิด 5 มกราคมนะครับ สมมุติว่ากวินได้ลงเล่นในสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งในความเป็นจริงไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่ากวินยังกักตัวอยู่ แต่สมมุติว่านะฮะถ้าเกิดลงไปแล้วเนี่ย แล้วก่อนที่ตลาดจะปิด 5 มกราเกิดย้ายทีมอีก ไปมีทีมอีกทีมหนึ่งเป็นสโมสรที่ 4 สโมสรที่ 4 เนี่ยกวินจะลงเล่นไม่ได้ แต่อันเนี้ยจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนอยู่ลูเวนกับตอนซัปโปโรเขาไม่ได้ลงเล่นในเกมลีกเลย เพราะฉะนั้นที่พูดมาก็คือแต่ละสโมสรก่อนจะลงทะเบียนนักเตะเข้าระบบก็ต้องเช็คให้ดีครับว่าที่เรา Import เข้ามาใหม่ หรือเราดึงเข้ามาจากสโมสรอื่นเนี่ยในซีซั่น 2020 ที่ผ่านมาเขาลงเล่นมากี่ทีมแล้วนะครับ ถ้าเกิน 3 ลงทะเบียนไปเล่นไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นความชัดเจนอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้ผมจะมาเข้าเรื่องของชลบุรีบ้างดีกว่านะครับชลบุรีมีอะไรให้พูดถึงเยอะเลยนะฮะผมต้องบอกว่าข่าวชลบุรีเนี่ย เป็นข่าวที่ผมเช็คมาประมาณ 2-3 วันแล้ว แล้วก็เป็นข่าวที่ผมปวดหัวตามไปด้วยในฐานะที่คนแบบหาข่าวคุยกับแหล่งข่าวนะครับ ผมก็เช็คกับคุณบอลศักดิ์สิทธิ์สิงห์โตทองรวมถึงพี่เตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับ มาตลอดเลย แต่ว่าคุณบอลเนี่ยวันนี้ทั้งวันเป็นวันที่เขาไม่รับโทรศัพท์ใครเลยนะครับ <laughs> อาจจะไม่รับเฉพาะสื่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทีนี้ ก็มีคุยไลน์ได้บ้าง คุณบอลบอกว่า ต่างชาติตอนนี้ ในสุดสัปดาห์นี้คงจะใช้คนเดียวก็คือกาฟาโดโรซินมี่ที่มาแทนดาแกนบอสโควิชที่ย้ายไปเทโร นะครับเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยยังลงทะเบียนไม่ทัน นะฮะยังลงทะเบียนไม่ทันแน่นอน กองหน้าที่จะมาแทนไคออนเนี่ยที่ย้ายไปสุพรรณ ผมถามไปตรงๆกับทางพี่เตี้ยสะสมนะครับว่า แฮร์ริสันไคออนออกไปเนี่ยคือคุยกับเอลิอันโดรกอนซาก้าจริงหรือเปล่าอย่างที่ผมได้ข้อมูลมาจากเอเจนต์นะครับพี่เตี้ยบอกว่าคุยจริงครับ แต่ว่าเป็น1ใน5คนที่ดีลไว้ในกองหน้าคือตอนนี้กองหน้าที่ชลบุรีเจรจาอยู่มีอยู่5คนซึ่งเอลิอันโดรกอนซาก้าเป็นหนึ่งในนั้นซึ่งเอลิอันโดรเองเขาก็คงต้องการคำตอบให้เร็วที่สุดอะเพราะยังไงสุดสัปดาห์นี้เขาไม่ได้เล่นอยู่แล้ว เอลิอันโดรเนี่ยได้ข้อเสนอจากลำพูนวอริเออร์ใน T3 แต่เขาไม่อยากเป็น T3 แต่ชลบุรีเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเซ็นกับเขานะครับยังดูรายละเอียดอื่นๆอยู่ยังไม่จบ <laughs> ก็นอกจากเอเลนโดมีอีก4คนนะครับรวมเป็น5คนที่เป็นกองหน้า ส่วนโควต้าเอเชียที่จะแทนคาสโตคุชิดะแล้วก็กองหลังที่มาแทนจูเนียร์โลเปสจูเนียร์โลเปสเนี่ยย้ายไปตราด FC เมื่อวานนี้ชลบุรีคุณบอลเพิ่งเซ็นอนุมัติให้ย้ายไปตราดนะครับส่วนคาสโตคุชิดะย้ายไปไหนยังไม่ใครรู้เลยผมถามจากคุณบอลคุณพี่เตี้ยเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทั้ง2โควต้านี้ มีอยู่2 choice 2 choice ที่ผมบอกไม่ใช่เป็น2คนนะฮะ มีทั้ง Import แล้วก็ในประเทศโดยที่ choice ของการ Import เนี่ยเป็นตัวเลือกแรก ทีนี้เขากำลังรอดูอยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวไทยลีกจะพักช่วงปีใหม่กลับมาเตะอีกทีคือ9มกราคมมันเป็นช่วงสุญญากาศที่สามารถจะรอได้จะรอจนถึงวันที่5มกราคมได้ในการเซ็นสัญญานักเตะวันสุดท้ายเนี่ยนะครับ ในช่วงตลาดรอบนี้เพราะฉะนั้นเขาจะดูไปเรื่อยๆก่อนว่านักเตะที่เขาจะ Import เข้ามาเนี่ยเดินทางเข้าประเทศไทยติดปัญหาอะไรไหมถ้าไม่ติดก็เอาตัว Import ทั้งเอเชียแล้วก็ต่างชาติกองหลังแต่ถ้าเกิดติดปัญหาทั้งเรื่องของการเจรจาทั้งเรื่องของการเดินทาง choice ที่2มีก็คือตัวที่อยู่ในประเทศไทยที่เป็นโควต้าเอเชียกลางแล้วก็หลังต่างชาติผมก็ถามพี่เตี้ยไปตรงๆเลยว่า เรนาโตเคลิชนะฮะกองหลังบุรีรัมย์ คุยจริงไหมนะครับพี่เตี้ยก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนคุยนะครับโค้ชก็คือพี่เตี้ยเนี่ยมีหน้าที่คือตอบว่าโอเคหรือว่า ใช่นักเตะที่เขาต้องการเข้ามาอยู่ในแผนการเล่นหรือเปล่าซึ่งทางคนคุยจะเป็นคุณบอลสสิทธิ์สิงห์ตัวทองคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งพี่เตี้ยก็บอกว่าก็เป็นไปได้ว่าน่าจะมีคุยกับเรนาโตเคลิชด้วยซึ่งสุดสัปดาห์นี้ชลบุรีต้องเจอกับบุรีรัมย์นะครับเรนาโตเคลิชยังต้องลงเล่นให้กับบุรีรัมย์ก่อนเพราะว่าดีเกายังไม่พ้นการกักตัวเลยนะครับไม่รู้ว่ามาถึงเมืองไทยแล้วหรือยังกองหลังบราซิลอีกคนนึงเนี่ย ทีนี้เคลิชเองหลังจากเกมนี้ก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ไทยต่ออีก3เดือนไหมหรือจะกลับประเทศเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ไทยอีก3เดือนก็คงจะต้อง รอหลังจากไทยลีกจบฤดูกาลกว่าจะเปิดตลาดของบอลยุโรปเนี่ยก็คือไปเปิดช่วงวันที่1กรกฎาคม เขาก็อาจจะต้องมีการเดินทางมีการกักตัว มันก็น่าจะพอไหวนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาจะกลับเลยช่วงมกราคมนี้เขาจะหาทีม หรือจะเดินทางไปทันหรือเปล่าในช่วง pre-season เพราะว่าตลาด transfer window ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็เปิดไม่นานอ่ะเดือนมกราเขาก็ต้องรีบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่อยู่เมืองไทยต่อก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้ก็ สรุปว่านักเตะที่จะมาชลบุรี ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แม้แต่โค้ช นะฮะโค้ชเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะใครก็ไม่รู้คุณบอลสศิษย์ทอง ผู้จัดการทีมก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นช่วงของการดีลกันอยู่ทั้งหมด สัปดาห์นี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชัดๆเลยว่าต่างชาติของชลบุรีจะมีกาฟาดูโรซิมี่คนเดียว ที่เหลือตัวไทยทั้งหมด ส่วนกองหลังมาเลเซียลูกครึ่งสวีเดนจูเนียร์เอลสตาเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการกักตัว ก็ยังไม่สามารถลงเล่นอีกสุดสัปดาห์นี้ได้ เราจะได้เห็นต่างชาติของชลบุรีครบทุกโควต้า น่าจะเป็นวันที่ 9 มกราคมนะครับ ซึ่งจะกลับมาเตะหลังปีใหม่ วันนี้ข้อมูล น่าจะครบถ้วนสำหรับ ที่ผมพูดไปทั้งหมดนะฮะ เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้าง ฟังแล้วอาจจะเครียดไหม ผมก็พยายามจะ เล่าให้มัน relax relax นะ ไม่รู้จะ relax ตามหรือเปล่า เอาเป็นว่า วันคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรื่องของการโยกย้ายทีมมีอะไรให้คุยกันอีกเยอะเลยนะครับ รออัปเดตกันในครั้งต่อไปแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากให้ผมพูดเรื่องอะไรนะครับ ประเด็นไหนคอมเมนต์ไว้ได้ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงคอมเมนต์ได้นะฮะ และยอมรับฟังทุกคำติชมนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ